นายกสายตรงบันคีมูลย้ำจุดยืนถกทวิภาคีสางปมร้าวไทยเขมรประธานอาเซียนหนุนสองฝ่ายเจรจาครม.อนุมัติใช้พรบมั่นคงเจ็ดพื้นที่กทมมีผลพรุ่งนี้ขณะที่กอรมนตั้งพลตำรวจเอกวิเชียรเป็นผอ.ศูนย์รักษาความสงบ พลทหารสงกรานต์ทองชมพูถึงมาตุภูมิแล้วหลังถูกกัมพูชาจับเป็นเฉลยขณะที่ทหารไทยเสียชีวิตอีกหนึ่งนายหลังบาดเจ็บสาหัสจากเหตุชายแดนปะทะ สามโจรควบเก๋งปล้นทองรามสองใช้เวลาแค่แปดนาทีกวาดทองหกสิบเจ็ดบาทรวมค่ากว่าล้านสี่ เที่ยวข่าวให้ข้น คนข่าวให้เข้มในข่าวข้นคนข่าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับข่าวข้นคนข่าวในค่ำคืนนี้ความจริงมีข่าวหลายข่าวนะครับที่น่าสนใจและสำคัญนอกเหนือจากข่าวไทยกัมพูชาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
อืม
ก็มีข่าวว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกของการประกาศใช้พรบความมั่นคงนะครับในเจ็ดเขตในกรุงเทพนะครับแล้วก็วันนี้ที่ประชุมครม.ก็ได้ อนุมัตินะครับเรื่องของข้าราชการชาย ลาไปช่วยเมียเลี้ยงลูกได้สิบห้าวัน
อืม
ลาได้ด้วย
ลาได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น ข่าวใหม่นะครับสำหรับในแวดวงข้าราชการของเรานะครับ แต่แน่นอนนะครับในยามนี้ในบ้านเราข่าวของไทยกับกัมพูชานั้นก็ มีความน่าสนใจมากนะครับวันนี้นอกเหนือจากเรื่องของ พลทหารสงกรานต์ทองชมพูที่ถูกกัมพูชาปล่อยตัวมาแล้วนะครับวันนี้เราก็ได้สูญเสียทหารอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็จากการปะทะกันนะครับ
ครับ
ซึ่งทหารท่านนี้ก็ถูกสะเก็ดระเบิดตั้งแต่วันที่หก
อืม
ใช่ไหมวันที่หก กุมภาพันธ์ซึ่งวันนั้นก็เป็นวันที่มีการปะทะกันวันที่สาม ตอนเย็นนะครับแล้วทหารคนนี้ก็
อืม
โดนสะเก็ดระเบิดแล้วก็มีเลือดออกในสมอง แล้วที่สุดนั้นก็เสียชีวิต นะฮะวันนี้ก็เกี่ยวกับทหารก็มีสองคนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับสิบเอกธนากรภูลเพิ่มนะครับ
นะฮะ ใช่ครับ
อายุสามสิบเอ็ดเป็นทหารสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่หก ช่วยราชการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบสามนะครับอายุเพียงแค่สามสิบเอ็ดเท่านั้นเองนะครับโดนสะเก็ดระเบิดจากกระสุนปืนใหญ่เข้าที่ศีรษะ
โอ้โห
แล้วก็ที่แขนเข้าที่ศีรษะนี่หนักสุดนะฮะแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับที่สุดแล้วก็เสียชีวิตในวันนี้
อืม
นะครับ
ครับก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียอกเสียใจนะครับวันนี้ก็มีทางท่านรัฐมนตรี
อืม
องอาจคล้ำไพบูลย์ก็ไปร่วมให้กำลังใจนะครับแสดงความเสียใจกับครอบครัวของสิบเอกธนากรภูลเพิ่มด้วยนะครับท่านก็ไปนะครับ คุณพ่อบัวลาภูลเพิ่มนะครับคุณพ่อก็บอกว่าเสียใจมากที่ลูก ต้องจากไปนะครับแต่ก็ภูมิใจในลูกชายที่เสียชีวิตเพื่อชาติรับใช้ชาติตัวคุณพ่อบัวลาเนี่ยก็มีลูกสองคนนะครับเป็นทหารทั้งสองคนสิบเอกธนากรเนี่ยก็เป็นลูกชายคนโตนะฮะน้องชายก็ชื่อสิบเอกอาดิศักดิ์ภูลเพิ่มท่านนี้ก็สังกัดทหารปืนใหญ่อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้วันนี้นะฮะผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยคุณจามรกิจสวภาคก็ไปที่งานศพที่วัดนะฮะวัดโนนไหลนะครับอยู่ที่อำเภอเบญจลักษ์ที่ศรีสะเกษเราไปที่คุณจามรนะครับ
ครับ ครับ
เชิญครับ
ครับคุณกนกคุณธีระคุณคุณกัมพูครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดโนนไหลอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่ในพิธีศพของนายทหารนะครับที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาบนผามออีแดงนะครับซึ่งเป็นทหารศพที่สองนะครับที่เสียชีวิตนะครับซึ่งวันนี้บรรยากาศในพิธีศพนั้นก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับมีชาวบ้านบริเวณที่อยู่ละแวกนี้นะครับเดินทางมาไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาย้อนไปดูเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงเย็นกันครับ นี่คือภาพของศพสิบเอกธนากรภูลเพิ่มนะครับอายุสามสิบปีสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่หกช่วยราชการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบสามที่ถูกคลุมด้วยธงชาตินำขึ้นมาตั้งอยู่บนศาลาวัดโนนไหลตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษโดยมีทหารกองเกียรติยศตั้งแถวอย่างสมเกียรติโดยคืนนี้ญาติได้ขอรับศพมาทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดเป็นคืนแรกโดยบรรยากาศที่นี่นะครับก็มีชาวบ้านนั้นเดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมาก สำหรับสิบเอกธนากรนะครับได้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยและถูกยิงได้รับบาดเจ็บจากเหตุปะทะเมื่อค่ำวันที่หกกุมภาพันธ์บริเวณแนวชายแดนผามออีแดงนะครับก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับและที่เห็นนะครับขณะนี้ท่านรัฐมนตรีนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์นะครับเมื่อช่วงเย็นก็ได้เดินทางมารดน้ำศพพันตรีธนากรภูลเพิ่มนะครับพร้อมมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับให้กับครอบครัวจำนวน หนึ่งหมื่น บาท โดยท่านรัฐมนตรีองค์อาจนะครับก็ได้กล่าวถึงความช่วยเหลือครอบครัวทหารกล้าที่เสียชีวิตว่าทางฝ่ายทหารจะปูนบำเหน็จให้ตามระเบียบและเมื่อสถานการณ์เป็นปกติหน่วยงานราชการพร้อมทหารช่างก็จะเข้าไปดำเนินการฟื้นฟูซ่อมแซมบ้านเรือนของราษฎรที่เสียหายทุกหลังคาเรือนให้กลับคืนสู่สภาพปกตินะครับ
ในส่วนของหลุมหลบภัยวันนี้ผมได้คุยกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับท่านก็จะได้เดี๋ยวให้รอให้สถานการณ์คลี่คลายนิดหนึ่ง นะครับเราก็จะไปทำหลุมหลบภัยเพิ่มให้ชาวบ้านเพราะชาวบ้านก็มีความวิตกกังวล เผื่อว่าพอสถานการณ์คลี่คลายแล้วเกิดมีสถานการณ์ขึ้นมาอีกตรงนั้นเขากังวล เราก็จะไปทำตรงนั้นให้เขา
ครับและขณะนี้นะครับผมก็นั่งอยู่กับคุณพ่อบัวราภูลเพิ่มนะครับซึ่งเป็นคุณพ่อของสิบเอกธนากรนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปพูดคุยนะครับถึงความรู้สึกความภูมิใจในตัวลูกชายกันนะครับคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากคุณพ่อเล่านิดนึงว่าสิบเอกธนากรเนี่ยอยากเป็นทหารตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าฮะ
ครับ ตั้งแต่เริ่มเข้าโรงเรียน
อืม
อยู่มหนึ่ง
ครับ
ที่เบญจมมหาราช
อืม
เพราะว่าพ่อได้ไปฝากกับอยู่กับน้า
ครับ
น้าพ่อเป็นทหาร
คุยกับลูกชายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ฮะ
ครับ เหตุการณ์ที่ปะทะกันเหรอ
ครับ
เหตุการณ์ที่ปะทะกันได้คุยกับลูกชายตอนประมาณสิบโมงกว่าๆก็เลยพูดกับลูกถามลูกว่าเป็นยังไง
ครับ
ไก่พออยู่ไหมบอกว่าเขาซื้อเล่นซื้อไก่เนาะ เขาว่าพออยู่อยู่ว่าสันพออยู่ไม่เป็นไรหรอกพ่อไม่ต้องห่วง
คุยกันคุยกันครั้งสุดท้ายตอนประมาณสิบโมงกว่า
ครับสิบโมงกว่า
และเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในช่วงค่ำ
ครับเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในช่วงค่ำ
อ๋อ อย่างนั้นถามคุณพ่อนิดนึงว่าถ้าตอนนี้สิบเอกธนากรรับรู้อยากจะบอกอะไรกับลูกชายครับคุณพ่อ
ครับก็จะบอกว่าความเสียใจนั้นก็มีนิดๆแต่มาภูมิใจที่ ลูกได้ตายเพื่อชาติ ตายแบบ สมเกียรติ คือ ตายแบบกำลังจะทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตย
ครับ
ของประเทศชาติ
ครับครับ
ตัวนี้พ่อก็ภูมิใจ ก็มี ท่าน นายก <coughs> รัฐมนตรี ทุกหน่วยงานคนไปเยี่ยมนะ
อืมครับ
จะเป็นผบ.ทบ.อะไรต่างๆ
ครับนี่ก็คือความรู้สึกนะครับคุณพ่อบอกว่าภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มากนะครับได้เสียสละเพื่อชาติแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็อยากจะฝากนะครับให้ทางรัฐบาลนั้นให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับคุณธีรคุณกนกคุณธีระคุณกำภูครับ
ครับนี่
ครับขอบคุณครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทหารท่านนี้ด้วยนะครับคุณธนากรนะครับ
ครับ
ในช่วงตอนค่ำวันนี้นะครับนายกอภิสิทธิ์ได้มีโอกาสพูดคุยโทรศัพท์กับเลขาธิการสหประชาชาตินายบันคีมูนนะครับซึ่งรายละเอียดนั้นก็จะมีเดี๋ยวจะมีการออกรายการโทรทัศน์ในช่วงประมาณสี่ทุ่ม
อืม
นะครับซึ่งนายกวันนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับในประเด็นที่จะพูดคุยกับเลขา ยู เอ็น ก็คือก็จะมีการย้ำนะครับว่าเราไม่ได้ไปลุกรานใครนะครับเราไม่ได้ไปรุกรานใครสิ่งที่เราทำเพียงการตอบโต้รักษาธิปไตยของเราสมควรแก่เหตุและไม่มีการโจมตีในส่วนของพลเรือนคือถึงแม้ตอบโต้เราก็ไม่ได้ตอบโต้ไปในที่พักหรือบ้านเรือนของประชาชนนะครับในขณะเดียวกันประชาชนของเรานับหมื่นคนต้องเดือดร้อนต้องอพยพนะครับ หากกัมพูชาพยายามจะยกระดับปัญหาที่เกิดขึ้นสู่เวทีสากลเราก็มีการเตรียมความพร้อมรับมือด้านนี้อยู่แล้วในส่วนของอาเซียนตอนนี้มีการสนับสนุนให้เป็นการเจรจาสองฝ่ายนะครับยังไม่มีการระบุบทบาทของอาเซียนในลักษณะที่จะเข้ามาไกล่เกลี่ยนอกจากประเทศในอาเซียนทั้งหมดสนับสนุนให้ทั้งสองประเทศคุยกันหาข้อยุติกันซึ่งก็ต้องหยุดยิงก่อนนะครับนักข่าวถามนายกว่าตอนนี้ต้องระงับการช่วยเหลือระหว่างประเทศหรือยัง นายกอภิสิทธิ์บอกว่ายังไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับขณะนี้ถือว่าเป็นการปะทะบริเวณแนวชายแดนซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เฝ้ารอดูสถานการณ์อยู่นะครับ
อืม
นี่นะ ในขณะเดียวกันนะครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับ คุณสุวิทย์คุณกิติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้พูดคุยในที่ประชุมนะครับซึ่งท่านนายกก็ได้เน้นย้ำตรงนี้ด้วยนะครับว่าในแง่ของการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกก็พบว่าทางกัมพูชานั้นได้ทำผิดกฎระเบียบขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโก
อืม
ก็คือเอาพื้นที่ที่ขึ้นทะเบียนไปแล้วเนี่ยนะครับไปใช้เป็นพื้นที่ทางการทหาร
อืม
ซึ่งถือว่าผิดกฎของยูเนสโกเลย
อ๋อ
นะครับก็ตั้งแต่วันศุกร์ที่สี่เลยนะที่ยิงมาจากปราสาทเขาพระวิหารนะครับ
ครับ ครับ ในที่ประชุมคอรอมอวันนี้นะครับ นายกเนี่ยมีการกำชับเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลเอกสารที่ได้มีการหารือในที่ประชุมนะครับอยากจะให้เป็นความลับขั้นสูงแล้วก็เป็นการรู้กันภายในที่ประชุมคอรมอเท่านั้นไม่อยากให้เรื่องนี้หลุดลอดออกมาเพราะว่าเกรงว่าจะทำให้สถานการณ์บานปลายแต่ก็มีรายงานมานะครับว่า ในที่ประชุมคอรมอวันนี้ ค่อนข้างจะหารือเรื่องไทยกับกัมพูชาเครียดใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งแล้ว รัฐมนตรีหลายคนก็ให้ความสนใจที่จะสอบถามความเป็นมาเป็นไปทั้งจากรัฐมนตรีกสิทธิ์พิรมนะครับหรือแม้กระทั่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีกลาโหมซึ่งพลเอกประวิตรก็ชี้แจงมานะครับว่า
ครับ
เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการปะทะสืบเนื่องมาจากการสร้างถนนเข้าไปในพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างก็อ้างสิทธิ์ โดยเมื่อกัมพูชาสร้างถนนเข้าไปฝ่ายเราก็ทำบ้าง ฝ่ายกัมพูชาก็เลยโทรศัพท์มาเตือนให้เรายุติแต่เราทำไม่ได้
อืม
กัมพูชาจึงเป็นฝ่ายยิงเข้ามาโดยถนนที่สร้างเข้ามานั้นมีการก่อสร้างโดยบริษัทของลูกสาวฮุนเซน
อืม
ส่วนลูกชายคุณฮุนเซนก็เข้ามาบัญชาการรบในพื้นที่ด้วยตัวเองยังไงก็แล้วแต่นะครับตอนนี้การยิงยุติลงแล้ว ที่ผ่านมาระดับผู้นำได้โทรศัพท์คุยกันอยู่ตลอดเวลาคุณกสิทธิ์รัฐมนตรีต่างประเทศก็คุยกับคุณฮอนำฮงรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาพลเอกประวิตรรัฐมนตรีกลาโหมก็คุยกับพลเอกเตียบันรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาอยู่ตลอดเวลาแล้วพลเอกประวิตรก็ย้ำนะครับว่า มันปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถพิสูจน์ได้ว่ากัมพูชาเนี่ยยิงมาจากบนเขาพระวิหารมีเป้าหมายพุ่งเข้ามาใส่พลเรือนของฝ่ายเราแต่ว่าทั้งหมดนี้ตอนนี้เป็นแค่การปะทะกันไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบเพราะถ้าหากว่าจะรบกันจริงๆศักยภาพฝ่ายไทยเหนือกว่ากัมพูชาไม่สามารถสู้เราได้โดยเฉพาะถ้าเราใช้เครื่องบินรบ
อืม
ไปยิงเขาเขาก็สู้เราไม่ได้เพราะกัมพูชาไม่มีกองทัพอากาศและก็ไม่มีเครื่องบินรบด้วย
อื
นี่ฮะ อันนี้พูดในที่ประชุมครม.
แต่ถ้าดูจาก บรรยากาศที่หลายๆคนพูดในครม.ก็ดีนะครับหรือว่าวันนี้นะครับแม้แต่ท่านกสิทธิ์ ภิรมย์เนี่ยก็คุยกับทางด้านของท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียก็คือในฐานะผู้นำอาเซียนใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่กระทรวงพาณิชย์รายงานในที่ประชุมครม.ก็คือว่าเรื่องการจัดงาน Exhibition ที่กัมพูชา กระทรวงพาณิชย์บอกว่าทางนายกกัมพูชาเนี่ยส่งเอกสารมาที่กระทรวงพาณิชย์ว่ายืนยันจะจัดงานดังกล่าวนะครับแล้วก็จะเดินทางไปเปิดงานเองด้วยนะฮะ
อืม
อืม
งานเนี่ยจะจัดวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ ก็ก็เหมือนกับว่าเป็นแนวโน้มที่ดีเหมือนกัน
อืมอืม
ครับ
นะฮะ
นี่นะฮะวันนี้รัฐมนตรีกสิทธิ์ก็อย่างที่บอกนะครับตามเดิมเนี่ยกำหนดที่จะพา ทูตหลายประเทศไปดูบริเวณชายแดน
ครับ
แต่วันนี้ก็ยกเลิกไปนะครับหลังจากที่ได้ปรึกษากับทางแม่ทัพภาคที่สองแล้วดูเหมือนว่าสถานการณ์ตรงนั้นยังละเอียดอ่อนนะครับ แต่วันนี้งานสำคัญก็คือทั้งคุณกสิทธิ์นะครับแล้วก็ท่านเอกอัครราชทูต กัมพูชาประจำประเทศไทยได้ไปปาฐกถาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะฮะ
อืม
ซึ่งน่าสนใจมากเดี๋ยวมีโอกาสจะได้มาพูดคุยกันในช่วงต่อไป
ครับ
นะฮะยังมีอีกหลายเรื่องนะครับตอนนี้เราพักกันก่อนครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ